ห่างหายจากงานละครนานหลายปีเพื่อไปทุ่มเวลาเลี้ยงลูกค่ะ ซึ่งกบสุวนันท์ก็ยอมรับว่าคิดถึงงานในวงการบันเทิงไม่น้อยนะคะ แต่ทั้งนี้ยังไม่พร้อมรับงานละครเต็มตัวค่ะ โดยขอทำหน้าที่แม่ดูแลลูกน้องณดาแล้วก็น้องณดลก่อนค่ะ กบสุวนันท์ปุณกันที่เบรกงานแสดงไปนานหลายปีเพื่อทำหน้าที่แม่ดูแลลูกสองคน น้องณดาและน้องณดลเริ่มบ่นคิดถึงงานละครบ้างแล้วค่ะ โดยเจ้าตัวบอกว่าทราบดีมีแฟนคลับเรียกร้องอยากเห็นฝีมือการแสดงของตน รวมถึงอยากให้หวนประกบอดีตพระเอกคู่ขวัญหนุ่มศรรามอีกครั้ง แต่ทั้งนี้คงเป็นไปได้ยากค่ะ เพราะต้องทุ่มเวลาให้ลูกสองคนอย่างเต็มที่ก่อน ขณะเดียวกันติดปัญหาเรื่องรูปร่างที่ตอนนี้ไม่สามารถลดน้ำหนักได้ เนื่องจากยังให้นมลูกชายคนเล็กวัย 6 เดือนอยู่ค่ะ
ตอนนี้ยังอวบอยู่เลย <laughs> แล้วก็ คนเล็กยังเล็กอะค่ะ ยังแค่6 เดือนเอง ถ้ามีโอกาสอยากเล่นมากๆเลยอะแต่ว่า ขออีกนิดนึงได้ไหมคะ ขออีกนิดนึงเพราะว่าอย่างกบเนี่ยตอนนี้ยังให้นมน้องอยู่ ก็ยังไม่สามารถลดความอ้วนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ยังต้องดูแลเขาอีกเยอะเลยอะค่ะ คนนี้ก็เข้าโรงเรียนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขออีก แป๊บเดียว
การกลับมาสักครั้งหนึ่งมันต้องเลือกบทที่มากขึ้น
จำเป็นต้องเลือกบทนะคะ เพราะว่าเราเองคงไม่ได้เป็นนางเอกใส่แววแบบว่าเป็นนางเอกแบบเมื่อก่อนได้เราเข้าใจนะคะ ว่าวัฏจักรมันเป็นยังไง แล้วก็ตัวเราเป็นยังไง
มีที่วางแผนไว้อีกสักกี่ปีดีครับ
ตอนนี้ยังไม่มีนะคะ เรื่องเสนอบท แล้วก็วางแผนไว้กี่ปีคงถ้ามีโอกาสได้เล่นนะคะ ก็ได้มีโอกาสได้คุยกับผู้ใหญ่อย่างเงี้ยที่คือถ้าเราพร้อมเมื่อไหร่อยากเล่นเมื่อไหร่อะไรเงี้ยค่ะ ก็ขอให้บอก จริงอยากเล่นนะ แต่ว่ามันถ้าพูดตรงๆเลยมัน ตอนนี้มันยังยากอะค่ะ มันยังไม่มีเวลาแค่สองคนนี้ยังไม่มีเวลาจริงๆอะค่ะ
อย่างแฟนละครก็อยากให้พี่กบกลับมาประกบคู่กับพี่ศรรามอีกครั้ง
ถ้าได้คู่กับพี่หนุ่มศรรามก็คงต้องเดี๋ยวต้องคือ ถ้าถามจริงๆก็ถ้าได้เจอกันก็ดีนะคะ เพราะว่าไม่ได้เจอกันร่วมงานกันนานแล้ว แต่ว่ามันก็ต้องดูที่บทอะค่ะ ว่ามันเหมาะสมมากน้อยแค่ไหน
นอกจากนี้กบสุวนันท์ยังเผยอีกว่าตอนนี้น้องณดาวัย 3 ขวบเริ่มเกเรและเรียกร้องความสนใจมากขึ้น เมื่อเห็นคุณแม่ดูแลน้องอีกคนมากกว่า ตอนนี้เธอจึงต้องพยายามจัดสรรเวลาดูแลลูกทั้งสองคนให้เหมาะสม เพื่อตอนโตจะได้ไม่เกิดปัญหาค่ะ